คือปกติแล้วทุกคนน่าจะมีความฝันเรื่องของการที่อยากจะมีหนังสือเป็นของตัวเอง วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาเรียนกับเซนเซซึ่งเห็น process กระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบเลย แต่ว่าสำหรับเซนเซแป๊ะค่ะ มันได้ inspiration อะมันเหมือนกับเราเห็นแนวทางที่เขาทำทำไมที่เขาทำคืออะไรที่เราอาจจะเห็นเบื้องหน้าแต่ไม่รู้เบื้องหลังคือยังไงเนี่ยเซนเซมาเล่าให้ฟังหมดเลย
ก็เป็นหลักสูตรที่ทำให้เรามี 3 step ค่ะ ในการที่จะเรียนรู้ว่าหนังสือเล่มหนึ่งมันจะต้องมีกระบวนการยังไงบ้างนะคะ มีขั้นตอนในการเรียนต่างๆทำให้ reflect ตัวเองค่ะ ว่าเราควรจะมีวิธีการยังไงนะคะ ในการเขียนหนังสือหนึ่งเล่มค่ะ
หลักสูตรนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นหลักสูตรที่สอนสนุกนะคะ แล้วก็สามารถนำ framework เนี่ยไปใช้ได้จริง ถ้ามาเรียนแล้วเราจะได้ทั้งเทคนิคได้ทั้งกระบวนการ แล้วก็ได้ทั้งวิธีการลงมือทำรวมไปถึงเราจะมีเพื่อนที่มีพลังงานดีๆนะคะ ร่วมเรียนรู้แล้วก็ร่วมลงมือเขียนไปกับเรานะคะ
และถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่มีปัญหานะครับคืออยากเขียนหนังสือแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง อยากเขียนให้ขายดีแต่ไม่รู้วิธีการ หลักสูตร How to make bestseller book เขียนได้ขายดีของผมเนี่ยครับจะช่วยคุณได้แน่นอน ในหลักสูตรนี้คุณจะได้พบกับ 3 ขั้นตอนง่ายๆนะครับเป็น 3P model P ตัวที่ 1 คือ people นะครับคือคุณจะเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคว่าเวลาที่คนซื้อหนังสือสักเล่มหนึ่งเนี่ยเขาจะซื้อด้วยเหตุผลอะไรบ้าง แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยปลดล็อกแล้วก็สามารถเขียนได้ดีขึ้นข้อที่2นะครับคือ Product คุณจะเข้าใจวิธีการกระบวนการตั้งแต่เริ่มเขียนไปจนถึงเขียนจบได้ภายใน 90 วัน ซึ่งเป็นวิธีการที่ผมใช้แล้วได้ผล 100% กับหนังสือของผม ข้อที่3ครับก็คือเรื่องของ Publish คุณจะเข้าใจรายละเอียดเรื่องของการพิมพ์ การจัดจำหน่าย แล้วก็วิธีการสร้างรายได้ ซึ่งไม่ได้มีแค่การขายหนังสือเพียงอย่างเดียว ทั้งหมดนี้นะครับรวบรวมมาจากประสบการณ์กว่า 7 ปีนะครับหนังสือ 8 เล่มของผมนะครับแล้วก็เป็น best seller ในหลาย ๆ เล่มด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
สิ่งที่ชอบที่สุดของอาจารย์ก็คือว่ามีการสอนที่เป็น framework นะครับ ซึ่งเราสามารถหยิบไปใช้ได้ทันที แล้วก็มีตัวอย่างประกอบเห็นภาพแล้วได้ลงปฏิบัติจริง
สิ่งที่ประทับใจก็คือบอกบทไม่มีกั๊กออกไปนี่ inspire มากอยากเขียนหนังสือครับ แล้วก็รู้ว่าหนังสือมีหน้าที่ที่สำคัญ หวังว่าจะมาเรียนกันเยอะๆนะครับ ช่วยกันเปลี่ยนประเทศด้วยความรู้ครับผม
วันนี้ค่ะเราสามารถที่จะเห็นภาพหนังสือของเราอะค่ะได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะคอร์สเนี้ยค่ะจะทำให้เราสามารถที่จะออกหนังสือที่เป็นหนังสือขายได้แล้วก็ขายดีได้แน่นอนค่ะ
ผมกำลังรอคุณอยู่นะครับ ถ้าคุณต้องการคู่มือต้องการวิธีการในการเขียนให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการเป็นนักเขียนขายดี แล้วเดี๋ยวพบกันนะครับ สวัสดีครับ